คนเกิดวันศุกร์คะ วันนี้เป็นวันที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่คุณถูกคนหักหลัง คุณถูกคนทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง การทำแบบเดิมๆ คุณก็จะกลายเป็นคนเดิมๆ ทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว คุณรู้แล้วว่าการทำสิ่งเดิม มีเรื่องที่คนอื่นไม่พอใจไม่ชอบคุณ และเอาคุณไปพูดในทางเสียหาย การเปลี่ยนแปลงจะนำไปซึ่งซึ่งสิ่งที่ดีกว่า นั่นก็คือการงานของคุณ เมื่อไรที่คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปแล้ว คุณจะมีโอกาสเติบโตถึงขั้นเป็น King of Brand คือผู้บริหารการงานที่ดีขึ้น คนเกิดวันศุกร์คุณต้องตั้งเป้าหมาย วันนี้ถึงแม้จะเป็นเดือนกุมภามันก็ยังมีโอกาสที่คุณสามารถตั้งเป้าหมายประจำปีนี้ได้นะ และการตั้งเป้าหมายมันจะโดดเด่น เพราะว่าคุณทำอะไรเริ่มวันนี้แล้วเนี่ย มันจะสามารถปรับไปเรื่อยๆ ไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งหวังไว้ จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานเป็นหลักเลยค่ะวันนี้